สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้ นะฮะมี FC ถามมานะครับว่าเวลาซื้อต้นไม้ไปแล้วนะครับซื้อมะขามใบแคระเนี่ยซื้อเนี่ย นะครับไปแล้วอยากจะปลูกลงดิน พอปลูกลงในกระถางเนี่ยครับปลูกลงในกระถางมันก็จำกัดนะครับมันก็ไม่โต นะ ปลูกแกนอยู่เงี้ยแหละนะครับไม่โตแต่ถ้าปลูกลงดินได้มันจะสูงเนี่ย แล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพนะฮะกะว่าจะปลูกไว้ก่อน ให้มันโตแล้วก็กลับต่างจังหวัดจะขนกลับ นะผมแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะท่านไปปลูกในลงดินเลยถ้าท่านมี ดินนะจุดไหนที่ลงได้ ไม่ต้องเป็นห่วงท่านไม่ต้องไปขุด ถ้าขุดตายแน่นอน <laughs> มะขามไม่ขุดตายผมก็ขุดตายนะมะขาม ใบแคระนะ มันมีวิธีการสองอย่างสมมติว่าถ้าท่านไปปลูกในที่คนอื่น นะท่านขอเวลาเขาสัก1 เดือนนะ20 วันถึง1 เดือน นะไม่เกินนี้ฮะ1 เดือน45 วันก็ได้นะเดือนครึ่งก็ได้ขอเวลาเขาหน่อยแล้วก็ทาบนะทาบนี่ ทาบปั๊บเลย เดี๋ยวผมให้ดู นะทาบกิ่งเนี่ยอย่างเงี้ย ท่านหามะขามต้นเล็กเพาะไว้หรือจะไปซื้อกันแล้วแต่ เสร็จแล้วทาบปั๊บติดแล้วก็ได้อย่างนี้เลยทาบทุกกิ่งแล้วก็ยกกลับไปได้หลายต้นด้วย นะส่วนต้นท่านจะขุดนะฮะเผื่อมันรอดก็แล้วแต่ นะครับอยากจะขุดดูก็ลองดูถ้ามันตายก็ยังเหลือพวกนี้ นะเพราะฉะนั้น นะไม่ต้องกังวลเอาไปแล้วก็ลงดินได้เลยนะครับ เอาตั้งลงดินนี่แหละแล้วก็เอาใบไม้ผุเอาขี้วัวใส่มันจะโตได้เร็วมากนะครับ สำหรับ FC นะครับ อาทิตย์หน้านะสิ้นเดือนนี้ผมจะเปิดโปรให้เพราะหลายท่านทักมาว่า อาจารย์ครับเมื่อไหร่จะเปิดสักทีนะครับ นะที่เปิดโปรคือลดราคาให้นะครับสำหรับ FC นะอย่างกิ่งขนาดนี้ก็จะ ถ้าวัดนะ80 เซนก็ นะปกติผมก็จะขายแพงหน่อยนะแต่ทีนี้ว่าถ้าเปิดโปรก็จะแบ่งปัน FC นะครับก็จะลดราคาลงประมาณ700หรือ600 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ บวกค่าส่งสัก100 บาทนะครับ เอาละครับทีนี้อย่างต้นอย่างนี้ที่ผมบอกว่าหนึ่งวิธีการก็คือ ให้ท่านนั้น นะทาบกิ่งเลย นะทาบกิ่งไปเนี่ยทาบมาได้แม้กระทั่งกิ่งแบบเนี้ยนะครับ กิ่งแบบเนี้ยนะจะใหญ่ขนาดไหนได้หมดเลย และลำต้นด้วยสุดท้ายนะฮะท่านบอกว่าลำต้นทำไงเสียดายต้นมันใหญ่นี่ขนาดแขนผมเนี่ย ต้นนี้ปลูกมา3 ปีนี่ปีที่4ฝนที่4นะ นี่ลงดินมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าใน กระมังเนี่ยปลูกไล่ๆกันเนี่ย <laughs> ยังอยู่นี่เลย นะนี่ปลูกในกระมังนะ เนี่ยลำต้นเนี่ย ปลูกก่อนด้วยอายุมากกว่านะฮะประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วนะฮะผมก็เสียบยอดในกระมังเนี่ย ต้นก็ประมาณเนี้ยนะมันไม่โต เพราะมันพื้นที่มันจำกัดแต่ถ้าเราลงดินในรากมันจะไปหากินโดยอิสระ มันก็สามารถที่เจริญเติบโตได้นะครับนะก็เรียนท่านอย่างนี้ นะทีนี้ว่าถ้าลงดินแล้วมันโตไว มันทำอย่างไรมันจะย้ายไปได้ก็คือเสริมรากเลย นะเอารากเสริม เอาต้นมะขามมาเสริมรากสัก4 เส้น สี่ต้นนะครับแล้วก็ยกไปเลย นะมันทำได้ไหมผมทำแล้วผมทดลองและมันได้ผมก็เลยนำเผยแพร่ท่านจะได้หายกังวลใครที่ไปซื้อมะขามต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยจากใครก็ได้ นะบอกเลยขอเวลา45 วัน นะ2 เดือนเต็มที่2 เดือน นะครับอย่างเร็ว45 วัน1 เดือนก็ได้1 เดือนถึง2 เดือนเนี่ย ท่านทาบปุ๊บยกไปเลยรับรองไม่ตายผมทำดูหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันผมก็ขยับเข้ามามุมนี้ มะขามชุดนี้เป็นชุดแรกๆที่ผมลง นะอายุ3 ปีในปีที่4ที่ผมได้ทดลองตั้งแต่ตอนกิ่งนะเสียบยอดอะไรก็แล้วแต่ นะพอมันได้ผลก็เลยนำเผยแพร่ในปีที่3นะครับอันนี้ปีที่4แล้วนะย่างเข้า ผลที่4แล้ว นะต้นนี้นะผมก็มาคิดวิธีการว่าเอ๊ะทำอย่างไรถึงจะ ขุดแล้วมันตายครับมาตายอยู่หลายต้นนะผมลองขุด นะแต่ทีนี้ว่าเอ๊ะก็เลยคิดแก้ปัญหาเราได้ใช้วิธีการนี้ครับ นี่เลยเนี่ยผมตัดแล้วครับ อันนี้ถ้าติดแล้วนะอันนี้น่าหลายเดือนแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ยกออกสักที นะ ท่านก็แต่งกิ่งได้นะเอาลดการคายน้ำ นะครับ อันนี้นะวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะได้อธิบายท่านจะได้หายกังวลนะ FC ที่อยู่กรุงเทพ ที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดที่อยุธยาบ้างนะฮะอยากจะกลับอีสาน นะบางท่านก็อยู่แถวบางพระแถวบางท่านก็อยู่แถวตลิ่งชัน นะอย่างพี่สมนึกก็ยังไม่กลับนะฮะอยู่ที่สารคามนะกันทรวิชัย นะมะขามจะไปปลูกโน่นผมกลัวมันตายปลูกที่นี่แหละครับปลูกในกระถาง อันที่สองถ้าอยากให้โตก็ปลูกลงดินนะเมื่อปลูกลงดินผ่านไปเนี่ยปี2 ปี 3 ปี แล้วจะย้ายกลับทำไง นะก่อนจะกลับก่อนจะออกจากบริษัทโรงงาน อาจจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เพาะมะขามไว้ หรือไปหามะขามไปซื้อที่คลอง15 มะขามต้นละ20 บาทเนี่ย15 บาท20 บาท30 บาทแล้วแต่เนี่ยขนาดนิ้วชี้นะครับเนี่ยใหญ่มาก นะครับขนาดนิ้วก้อยนี่ก็ได้นิ้วชี้ก็ได้หรือขนาดดินสอเด็ก นะดินสอเด็กแล้วก็มาเสริมรากเนี่ยสองข้าง แล้วก็มาเสริมสี่ก็ได้นะครับแต่สี่ต้องมีคนจับนี่ผมจับคนเดียว นะเราเสริมใต้ดินเนี่ย ปิดดินมันเป็นสามารถที่จะหนุนได้ นะเมื่อเสริมได้อย่างนี้แล้วยกไปเนี่ยมันเป็นต้นใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมครับ มันยกไปได้เลยอันนี้ ผมทาบยอดออกหมดแล้ว นะทาบยอดก็ส่งให้ FC นะครับเพราะนั้นยอดด้วนนะครับไม้มะขามบ้านผมยอดด้วนหมดเลย นะครับเป็นไม้ยอดด้วนเพราะว่าเราต้องการเล่นตรงนี้นะยิ่งขนาดเท่าแขนเนี่ย แขนเด็กเรามาเสริมรากนะครับผมเรียนอย่างนี้นะเสริมราก นะมันก็จะกลายเป็นมะขามใบแคระ ต้นจริงต้นแท้ นะครับสร้างง่ายนะครับนะ นี่เป็นเทคนิควิธีการท่านสังเกตให้ดีนะ นอกจากไปขยายพันธุ์ หนึ่งละ สอง สร้างงานได้ด้วยนะท่านดูให้ดีนะฮะมันแฝงนัยยะอะไรอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ต้องกลัวตายนะครับท่านยกไปเลย ส่วนโคนมันนี่อยู่นี่ ท่านอยากขุดก็ขุดไปเลย เนี่ยท่านจะเสริมจนชิดติดพื้นก็ได้นะครับอันนี้ผมเสริมสูงหน่อย นะผมตัดสูง นะจะเสริมยกลงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับสามารถยกต้นแล้วก็ยกต่อ นะครับสำหรับมะขามนะส่วนไม้ชนิดอื่นผมไม่แน่ใจ ท่านก็ต้องทดลองนะครับผมก็ลองดูเหมือนกัน นะครับสำหรับมะขามใบแคระนะครับ มี FC จาก กาฬสินธุ์นะครับ นะท่านก็แวะมาเยี่ยมเยือนวันนี้นะท่านก็มาดูที่สวนท่านบอกโอ้โห ดูแต่ใน YouTube นะฮะไม่เคยเห็น นะครับพอมาดูแล้วมาเห็นของจริงแล้วมันละเอียดยิบเลย นะมันแปลก มันสวยอ่ะนะครับนะท่านก็เอาไปแบ่งปันกันไป นะราคาค่าเดินทางไกลก็ลดราคาให้เยอะหน่อยเป็นการส่งค่ารถ FC นะครับสร้างงานไปด้วยกันนะฮะผมเองก็มีเยอะแล้วนะฮะก็แบ่งปันกันไปเพราะนั้นรอพบนะครับ อาทิตย์หน้า สิ้นเดือนนี้แหละ นะท่านมีเงินท่านก็เงินเดือนออกท่านก็เก็บไว้นะครับเก็บต้นพันธุ์มัน นะฮะผมก็จะเปิดโปรสำหรับ FC นะแบ่งปันกัน นะไปทำต้นพันธุ์นะท่านมีเยอะๆท่านที่มีงานอื่นอยู่ก็ สามารถที่จะลงก่อนลงดิน นะไว้ต่างจังหวัดนะ พอท่าน จะย้ายที่ทำงานท่านจะทำอะไรจะย้ายต้นย้ายอะไรไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องหนุนรากเลยครับท่านก็ทำแบบที่ผมทำเนี่ยยกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกแก้ไขวิธีการแนวทางนะในการแก้ไข นะการย้ายต้นไม้มะขามใบแคระนะท่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลสำหรับต้นพันธุ์ นะสำหรับต้นใหญ่ๆเลยไม่ไหวนะฮะต้นเล็กๆอย่างนี้ได้อยู่เท่าแขนเท่าขา นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ FC ทุกท่านนะครับสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ